그러네요 그렇다 แปลว่าแบบนั้นคำศัพท์ต้นก่อนนะ แปลว่าแบบนั้นค่ะ ตามด้วย 네요 มันเป็นลงท้ายแบบจังเลยนะ เลยนะ แบบนี้นะคะ 그러네요 จะให้ความหมายว่า อ๋อ อย่างนั้นนี่เองนะคะเงี้ยอ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะเงี้ย 그러네요 그러네요 อันถัดมาคือ 그렇군요 그렇군요 จะไม่มีความหวานแหละ จะเป็นแบบอ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ แบบนั้นเหรอคะ จะห้วนขึ้นสั้นขึ้น 그렇군요 네 그렇군요 แบบนี้เออ อย่างนั้นเองเหรอคะ แบบนี้ 그렇구나 ตามด้วย 구나 เป็นการลงท้ายประโยค เมื่อเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งใหม่ อันนี้ตกใจ อันนี้ไม่เคยรู้ เป็นการรำพึงรำพันกับตัวเองไม่เกี่ยวคนอื่นนะ그렇구나 สองคนนั้นเลิกกันแล้ว 그렇구나 นี่รู้คนเดียวพูดคนเดียวคุยคนเดียวนะคะ ดังนั้น 구나 จะเป็นการรำพึงรำพันคนเดียว 그랬구나 그랬구나 จะเป็น 구나 เหมือนกันมันจะเป็น 그렇구나 แต่เป็นรูปอดีต 그랬구나 อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนั่นเองหรือแบบนี้ในอดีตนะคะอ๋อเป็นอย่างนี้เองเหรอในรูปอดีตค่ะโอเคไหมมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกเข็มไว้นะคะ